ทุเรียน ยอดกำลังไหล วันนี้แดดแรงแดดดี ตัดแต่งกิ่ง ทุเรียน สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เสียงแหบๆมาอีกแล้วครับ วันนี้แดดดีครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่แดดดีแต่ท้องฟ้าก็ หม่นๆอยู่นะครับเต็มไปด้วยก้อนเมฆ วันนี้ มาทำการตัดแต่งกิ่งครับ ทุเรียน ต้นคู่ หนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กนะครับ ต้นใหญ่คือนกหยิบครับนกหยิบ นกหยิบ5 ปี สูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับ แตกยอดดีมากๆนะครับ ตอนนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วจะ ทำการกักโศกครับกักโศกตั้งแต่ ฝนไม่ตกมาเมื่อวานนี้ไม่ตกนะครับถ้ากับนับหนึ่งครับจะกักโศกไปประมาณ7 วัน แล้วก็จะเพสลาดพอดีนะครับแล้วเราก็ จะอัดน้ำ เพราะว่าไม่สะเทือนต้นนี้ครับ ตัดแต่งกิ่งทางด้านทิศตะวันออกออกนะครับด้านที่มาทางด้านต้นเล็กนี่ครับ ต้นเล็กคือสามสหายครับสามสหาย ที่ลงคลิปไปหลายต้นแล้ว ต้นตอคือ ต้นตอที่กะว่าจะเอามา เสียบเสริมรากนะครับ เดิมที่ตรงกลางนี่ก็จะมีนกจิบอยู่ต้นหนึ่งครับ ไม่ตุยไม่โต ไม่โตจริงๆครับ4 ปีไม่โต แล้วต้นนู้นมาปลูกต้นนู้นโตตัวเอานะ ต้นกลางไม่โตก็เลยตัดทิ้ง นะนกหยิบเหมือนกัน ซึ่งมันแตกต่างกันมาก แสดงว่ากิ่งพันธุ์นี่สำคัญครับ อันเดิมนี่ไม่รู้ มีปัญหาเรื่องระบบรากแน่นะครับ ตัวนี้คือ ซื้อ ต้นที่มาปลูกไว้กัดเสริมรากต้นกลางครับ พอโตมาก็ ทดลอง วิทยายุทธตาม ครูบาอาจารย์ใน YouTube ครับ เสียบข้างเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ นี่คือต้น ไม่ใช่ดิต้นตอนี่คือต้นตอนกหยิบนะกินนกหยิบมาแล้วก็ปลูก นี่คือนกหยิบครับ นกหยิบ จำผิดจำถูกครับ อันนี้เม็ดนายปางครับ หรือนกกระจิบหรือพานภาษี ส่วนต้นกลางนี่คือกบชายน้ำ กำลังแตกยอดดีครับ ก็เลยตัด กิ่งของนกหยิบที่ยื่นมาทางด้านนี้ออก เพื่อให้ ตอนนี้เขา ขยายกิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ กำลังงามครับ ฝนตกดี ใบก็ประมาณนี้นะครับโดนแมลงกินมั่งอะไรมั่ง ก็ปล่อยตามภาษานะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็โล่งครับรับแดดเต็มๆแล้วก็เนี้ย ทางด้านต้นนกหยิบ จะทดลองให้มีลูกปีนี้ครับ พี่ไก่แจ้ก็ รบกวนนะครับตอนนี้ ทุเรียนงามใบดี ไก่แจ้ก็มาเยอะตามไปด้วยนะครับ ทุกๆปีที่ผ่านมานี่ไก่แจ้น้อยมากครับ นี่ไก่แจ้บานเลยนะครับ ไก่แจ้ทุกใบอ่อนเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ ปีที่ผ่านมานี่น้อยนะครับไก่แจ้ หางฟุ้งฟิ้งนะครับ ตัดเสร็จก็จะประมาณนี้แหละครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงาม นกหยิบปีนี้ ลุ้นครับลุ้นเอาลูกครับ ของน้องสาวปีที่แล้วก็ได้หนึ่งลูก สุดจะอร่อย เดี๋ยวปีนี้ จะเอาขนุนออกครับ ขนุนเพชรราชาไม่อร่อยนะครับ จืด สู้เพชรดำรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะ ตัดทิ้งนะครับหรือไม่ก็จะ ทดลองเอายอดของ เพชรดำรงมาเสียบใส่นะครับ เพราะว่าเพชรดำรงหวานหอมอร่อยกว่า เพชรราชานี่ค่อนข้างจืดนะครับ หวานสู้ไม่ได้ แต่ลูกเขาก็จะสวยกว่าเพชรดำรงนะ ลูกทรงสวย แต่ความอร่อยไม่ผ่านครับ เดี๋ยวจะเอาออก ตัดตอแล้วก็เดี๋ยวจะเอา เพชรดำรงมาเสียบยอดดู ทดลองไปครับ ถ้าไม่ติดแล้วก็ ทิ้งเลยปลูกใหม่ นะครับ ขนุนโตเร็วครับ2 ปี 3 ปีก็มีลูกให้กินแล้วครับ ไม่เหมือนทุเรียนครับ สภาพ วันนี้แดดแรงครับแดดแรง มาดูสายน้ำผึ้งครับ สายน้ำผึ้งเขาก็แตกยอดดีนะครับ สายน้ำผึ้งซื้อกิ่งพันธุ์จาก อำเภอวังจันทร์ครับก่อนถึงตัวเมืองวังจันทร์ประมาณกิโล2 กิโลครับซ้ายมือ แดดแรงครับแดดแรง หลงลับแลปีนี้5 ปีกว่าแล้ว5 ปีครบ5 ปีเดือนสิงหาที่ผ่านมา กิ่งก้านสาขาก็ พร้อมที่จะผลิตลูกเลยแล้ว แต่ก็จะมีให้เราหรือเปล่า นี่คือปัญหา ต้านทานโรคดีนะครับ ต้านทานโรคดี เนี่ยก็จะมี ลาชมพูแบบนี้ครับเนี่ย เป็นอย่างนี้ เยอะมากทั้งต้นนะครับ แต่ที่เขาต้านทานได้คือว่ายอด ปกติถ้าเป็นหมอนทองหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย ยอดก็จะแห้ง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 มาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะ หักไป สลัดทิ้งไปนะครับ ถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยยิ่งแล้วเลยแต่นี่เขา ไม่เป็นไรดูยอดปกติ เนี่ยเยอะเลยนะครับ เนี่ยแผลแตกเนี่ย ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ทำให้โตช้า แต่ยอดเขาไม่ด้วน ดีตรงนี้ครับสำหรับหลงลับแล กิ่งก้านสาขาก็โอเคอยู่5 ปี กันยาตุลาพฤศจิกา5 ปี 3 เดือน เดือนนี้พฤศจิกาก็5 ปี 2 เดือน วันนี้วันที่6เอง โอเคครับผมคลิปนี้ มาจบนี้แล้วครับหลบร้อน เข้าห้องอาบน้ำนอนดีกว่า สวัสดีครับ